สวัสดีครับพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนนะครับทุกท่านครับ วันนี้ผมก็เริ่มต้นสวัสดีด้วยหน้ากากผ้านะครับ ที่จะเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่เมื่อวานนี้บอกว่าทางกระทรวงมหาดไทยนำหน้ากากไปถึงท่านแล้วนะครับ40 ล้านกว่าชิ้นนะครับก็ขอให้ท่านได้ใช้กันทุกวันนะครับแล้วก็ข้อดีขอประทานโทษครับแหมมันติดเข้ามาอย่างนี้ ข้อดีของหน้ากากผ้าคือสามารถที่จะซักแล้วใช้ซ้ำได้นะครับขอให้ท่านใช้ทุกวันณตอนนี้เป็นไปได้คือใส่ทุกวันเวลาออกจากบ้านหรือแม้กระทั่งอยู่บ้านถ้ามากกว่า1คนขึ้นไปขอให้ท่านใส่อยู่ตลอดเวลานะครับนี่คือสิ่งที่จะเป็นตัวป้องกันท่านได้นะครับวันนี้ผมอยู่ในท่ามกลางคนที่ห่างกว่าผมมากกว่า2 เมตรนะครับในห้องส่งนี้ก็ขออนุญาตได้สื่อสารโดยการที่ไม่ต้องใช้หน้ากากผ้านี้นะครับ ครับเริ่มต้นวันนี้เป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้คงได้เห็นภาพของทางท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับได้ มาแถลงผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจนะครับในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 หรือสบคนี้นะครับในสาระสำคัญเมื่อวานนี้ที่ท่านได้มา กล่าวกับทางพี่น้องประชาชนก็คือได้กล่าวรายงานความคืบหน้าในการดำเนินการการแก้ไขสถานการณ์ในเรื่องของ การติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 นี้นะครับ แล้วก็เน้นว่าในเรื่องของทางด้านการแพทย์และสาธารณสุขนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับท่านเน้นเรื่องของสุขภาพของคนไทยทุกคนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของมาตรการการเว้นระยะห่างทางสังคม หรือ Social Distancing และรณรงค์ให้ทุกคน นะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติรวมทั้งปฏิบัติตนตามคำแนะนำของแพทย์ สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ต้องได้รับความเร่งด่วนในการสนับสนุนหน้ากากอนามัยเรื่องของเวชภัณฑ์ แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างทันการและทั่วถึง ในโรงพยาบาลทุกพื้นที่ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากและก็ต้องมีระบบการกระจายนะครับที่มีประสิทธิภาพขาดแคลนไม่ได้ซึ่งนายกรัฐมนตรีจะติดตามด้วยตัวเองนะครับ เพื่อให้ทีมหมอและพยาบาลที่เปรียบเสมือนนักรบที่อยู่แนวหน้าคอยต่อสู้สกัดกั้นข้าศึกที่มองไม่เห็นด้วยความเสียสละอดทนในฐานะแม่ทัพและจะไม่ยอมให้กำลังหลัก ของเรานะครับต้องต่อสู้ภายใต้ความขาดแคลนไม่ได้อย่างเด็ดขาดและ ต้องมีขวัญกำลังใจที่เข้มแข็งอยู่เสมอ เพื่อมีพลังเอาชนะวิกฤตครั้งนี้ให้ได้ มีคำคำหนึ่งครับที่ผมอยากจะนำขึ้นมาคือท่านพูดว่าสุขภาพนำเสรีภาพซึ่งตรงนี้ก็เป็นที่มาของการประกาศว่าจะมีเรื่องของข้อกำหนดห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานหรือที่เราเรียกว่าเคอร์ฟิวตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มถึงตี 4ทั่วราชอาณาจักรโดยเว้นผู้ที่มีเหตุจำเป็น หรือผู้ที่ปฏิบัติงานด้านการแพทย์การธนาคารการขนส่งสินค้า ที่จำเป็นเพื่ออุปโภคบริโภคยาเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์เชื้อเพลิงรวมถึงการเดินทางของประชาชนเพื่อเข้าออกเวร ทำงานหรือไปท่าอากาศยานทั้งนี้ต้องขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ในเขตพื้นที่นั้นๆโดยจะเริ่มในวันศุกร์ที่ 3 เมษายน ซึ่งต้องขอให้พี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนกและไม่ต้องกักตุนสินค้า เพราะ ท่านยังสามารถออกมาซื้อข้าวของในช่วงเวลากลางวันได้ตามปกติและต้องเคร่งครัดในเรื่องระยะห่างทางสังคมนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านนายกได้ กล่าวในสาระสำคัญเมื่อวานนี้ผมได้สรุปมาตรงนี้ซึ่งเป็นที่มาของว่าคืนนี้จะเป็นคืนแรกที่จะเป็นประกาศเคอร์ฟิวซึ่งเดี๋ยวในช่วงท้ายของรายการนะครับผมได้กราบเรียนเชิญท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทปิยะอุทาโยได้มาเสริมเติมข้อมูลในช่วงตอน ช่วงท้ายของรายการอีกทีนะครับ ขออนุญาตได้นำเสนอ การสถานการณ์ เรื่องของโรคติดเชื้อโคโรนา ไวรัส 2019 หรือโควิด-19 นะครับตอนนี้ แตะไปที่ 1 ล้านคนของสถานการณ์ทั่วโลกนะครับ 1,014,296 ราย วันนี้เป็นวันแรกที่แตะ 1 ล้าน รายที่หนัก 37,000 กว่านะครับคนแล้วก็ หายดีขึ้นมาแล้ว 200,000 กว่าคนเสียชีวิต 52,298 คน ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่เราต้องติดตามทุกวันนะครับไปดูที่ประเทศที่อันดับหนึ่ง สหรัฐอเมริกาครับ 244,000 กว่าราย เป็นรายใหม่วันเดียวนี่ 29,000 เกือบ 30,000 รายนะครับ แล้วก็เสียชีวิตกว่า 5,800 รายนะครับรายที่ประเทศที่2คืออิตาลีประมาณ 115,000 นะครับที่เป็นรายที่ยืนยัน สเปนเป็นอันดับที่3คือ 112,000 นะครับที่เป็นยอดรวม ที่มีการเสียชีวิตเป็นหลักหมื่นมี3ประเทศที่2ประเทศประทานโทษครับ2ประเทศก็คือทางอิตาลีและสเปนซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาถอดความรู้เรียนรู้กันนะครับในทางที่ดีในทางที่ ต้องป้องกันกันเดี๋ยวเราจะมีการวิเคราะห์ในช่วงท้ายให้ท่านได้ดูนะครับว่าเรากับสถานการณ์โลกเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อวานนี้ประเทศไทยอยู่ที่อันดับที่37ครับ 1,978 นะครับ ไปดูสถานการณ์ของประเทศไทยเราวันนี้ มีผู้ป่วยที่หายแล้ว 581 ราย เรียนว่าตัวเลขนี้ หลายคนถามผมมานะครับว่าต่ำกว่าความเป็นจริงไหม ป่วยกันตั้ง 1,900 กว่าแล้วหลายเดือนด้วยทำไมตัวเลขยังน้อยอยู่เลย ผมก็ไปซักถามมาแล้วครับต่ำแน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้พอหายเสร็จแล้วระบบของการรายงานเรียกข้อมูลเข้ามาเนี่ยยังเป็นระบบที่ต้องใช้บุคคลหมายถึงบุคลากรทางการแพทย์กรอกข้อมูลเข้ามาผ่านออนไลน์ซึ่งเราปรับระบบกันอยู่ เชื่อว่าน่าจะมากกว่านี้อันนี้ก็ต้องขอฝากไปยังพี่น้องประชาชน ต้องมีกำลังใจที่ดีนะครับต้องมีตัวเลขที่ดีขณะเดียวกันต้องฝากข้อมูลไปยังบุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้ภาคเอกชน ที่เมื่อเช้านี้ท่าน ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายรับฟังมาว่า ตอนนี้ภาคเอกชนโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครเป็นกำลังหลักในการรักษาผู้ป่วยจนกระทั่งหายดีขึ้นมาซึ่งเราจะต้องเรียกข้อมูลชุดนี้จากทางภาคของโรงพยาบาลเอกชนเข้ามาด้วยก็ต้องฝากกำลังใจตรงนี้ไปด้วยนะครับ ผู้ป่วยยืนยันณวันนี้ 1,978 รายรายใหม่ 103 รายประทานโทษครับ103 รายและเสียชีวิต 19 ราย ใน 19 รายนี้วันนี้ นะครับที่เป็นตัวเลขที่ต้องมารายงานคือใหม่ 4 ราย เป็นรายที่ 16 นะครับ เรามาเรียนรู้จากผู้ที่สูญเสียไปนี้ว่าเขาเป็นอย่างไรนะครับ เป็นเพศชายอายุ 59 ปีอาชีพเป็นพนักงานการรถไฟ นะครับแล้วก็ไม่มีโรคประจำตัว ประทานโทษครับ มีอาการเข้า มารักษานะครับป่วยวันแรกนี่ 16 มีนาคมด้วยอาการไข้ แล้ว 21 มีนาคมก็มาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลบางประกอบ ประทานโทษนะครับแล้วก็ได้ไปทำงานกลับไปทำงานโดยปกติเลยนะครับก็แสดงว่าการรักษาช่วงตอนนั้นดูเหมือนอาการน้อยมากแล้วก็ไปทำงานได้ปกติ แต่ปรากฏว่าอีกสักระยะหนึ่ง ก็เริ่มมีอาการหนักขึ้นคือวันที่ 31 มีนาคม ก็มีการเหนื่อยหอบมากขึ้นแล้วก็เข้ารักษาในโรงพยาบาลโรงเรียนแพทย์แห่งหนึ่งนะครับ ก็พบว่าเป็นผล confirm หรือผมยืนยันแล้วก็เสียชีวิตในวันที่ 2 เมษายน รายที่ 17 เป็นผู้ป่วยชายไทยอายุ 72 ปีมีประวัติ สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันมาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่ง เป็นลูกของ ผู้ป่วยรายนี้นะครับไปดูมวย แล้วก็ได้ป่วยและรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ มีโรคประจำตัวคือทางด้านโรคไตนะครับแล้วก็ เริ่มป่วยวันที่ 16 มีนาคมแล้วก็มาเสียชีวิตในวันที่ 1 เมษายน รายที่ 18 เป็นผู้ป่วยชายไทยอายุ 84 ปี ก็ ทำงานอยู่ที่สนามมวยราชดำเนินนะครับ มีโรคประจำตัวทั้งโรคไตความดันโลหิตสูง นะครับหลายโรคทีเดียวครับมี เกาต์ด้วยนะครับหลายโรค เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ ตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคมและเสียชีวิตในวันที่ 2 เมษายนเช่นเดียวกัน รายที่ 19 เป็นผู้ป่วยชายไทยอายุ 84 ปี นะครับมีประวัติไปสนามมวยราชดำเนินก่อนป่วยแล้วเริ่มป่วยวันที่ 14 มีนาคมเข้ารับการรักษาวันที่ 21 ด้วยอาการไข้ 39.3 องศา มีน้ำมูกไอ ไปโรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร แล้วก็เสียชีวิตในวันที่ 2 เมษายนนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ 3 รายใน 4 ราย สูงอายุทั้งสิ้นนะครับ 72 84 84 รายที่เสียชีวิตนี้มีทั้งโรคประจำตัว แล้วก็สูงอายุ ถึงได้บอกนะครับว่าตอนนี้ แล้วโดยเฉพาะเดือนนี้เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ถ้าท่านเป็นลูกกตัญญูสิ่งที่ท่านควรจะทำคือไม่ควรเข้าใกล้ พ่อแม่ คนที่สูงอายุหรือปู่ย่าตายายที่สูงอายุนะครับเพราะว่าเขามีความเสี่ยงสูงมาก ปีนี้หลายคนบอกว่า รดน้ำสงกรานต์ก็ไม่ควรจะมีถ้าจะมีใช้แอลกอฮอล์เจลรด นะครับขอพรท่านก็น่าจะดีนะครับไม่ต้องไปใช้น้ำซึ่งจะต้องทำให้สิ้นเปลืองน้ำในหน้าแล้งนี้ด้วยนะครับ ครับ ในสถานการณ์ ถัดไป มาดูกลุ่มอายุครับตอนนี้กลุ่มอายุที่มากแล้วก็น่าจะต้องเน้นย้ำคือ 20-29 ปีซึ่งเพิ่มขึ้นตลอดตั้งแต่ช่วงของ เดือนที่ผ่านมานี้นะครับเราจะต้อง ที่ต้องเพ่งไปที่กลุ่มนี้เพราะว่ากลุ่มนี้มีการเดินทางการเคลื่อนย้ายการ พบปะสังสรรค์กันจำนวนมากซึ่งเป็นกลุ่มที่เสี่ยงและทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อต้องสื่อสารไปยังกลุ่ม 20-29 ปีท่านผู้ปกครองหรือคนที่เป็นครอบครัวบอกด้วยนะครับ 103 รายนี้อยู่ในกลุ่มไหนบ้างนะครับ 48 รายแรกอยู่ในกลุ่มสนามมวยสถานบันเทิงพิธีกรรมทางศาสนาโดยเฉพาะประเทศอินโดนีเซีย 6 รายแล้วก็สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่พบก่อนหน้านี้ 39 ราย วันนี้ที่ต้องเน้นย้ำ เพราะว่ามาตรการเหล่านี้ที่ได้นำแถลงต่อท่านนายกรัฐมนตรีจนกระทั่งเมื่อวานนี้ ท่านได้มี คำบัญชาสั่งการว่าให้มีการชะลอการเดินทางของทั้งคนไทยและต่างชาติเข้าสู่เมืองไทย นี่คือเหตุผลนะครับ ยกเว้นที่มีขอไว้ก่อนซึ่งตอนนี้รับทราบมาจากทางกระทรวงการต่างประเทศแล้วว่า100 คนจากประเทศอินโดนีเซียจะเข้ามานะครับในวันที่ 6 เมษายน อันนี้เป็นสิ่งที่ขออนุญาตไว้แล้วทางการของไทยจะมีการจัดเตรียมพื้นที่รองรับขอความร่วมมือของคน 100 ท่านที่กำลังจะมาและรวมถึงมาเลเซียอีก 83 ท่านที่เป็นคนไทยขออนุญาตเข้ามาและกลุ่มของนักเรียน AFS จากทางสหรัฐอเมริกาจำนวนหนึ่งซึ่งทยอยเข้ามาทุกคนต้องร่วมมือในการที่จะต้องอยู่ในพื้นที่ที่ทางรัฐ จัดให้ 100% เพราะว่าท่าน จะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่นำเชื้อ มาสู่คนไทยภายในประเทศนี้แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับก็ต้องขอบอกกับ คนไทยที่อยู่ในประเทศด้วยเหมือนกันว่าเขาก็เป็นญาติเรา ลูกหลานเราซึ่งจะต้องมีการดูแลพวกเขาอย่าไปสร้างความรังเกียจละงอนแต่อย่างใดนะครับ ไปกลุ่มที่2เป็นกลุ่มที่44คนคนไทยเดินทางจากกลับจากต่างประเทศนะครับแล้วก็สัมผัสกับผู้ป่วยทั้งหลายนะครับแล้วก็ รวมถึงระหว่างการสอบสวนอีก11รายนะครับ ไปที่ชุดข้อมูล ด้านนี้ที่เรานำเสนอให้ระหว่างกรุงเทพและต่างจังหวัด ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับถึงแม้จะลดลงเล็กน้อยแต่ว่า ก็ในแนวโน้มของทางจังหวัดอื่นๆยังทรงตัวนะครับสีแดงนี้ แต่ส่วนของทางกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ว่าดี นะครับ ชุดของข้อมูลวันที่2วันที่3กลับเพิ่มขึ้นอีกแล้ว นะครับแต่ละวันนี้ ต้องดูกันอย่างที่ โดยละเอียดเลยทีเดียว ไปดูยอดตัวเลขรวมตามกราฟอย่างที่บอกว่าเรายังไม่สามารถ กดหัวลงได้เลยนะครับตัวเส้นสีฟ้ายังทะแยงขึ้นอยู่ตลอดวันละ100 กว่าซึ่งเป็นประเด็นที่เราจะต้อง จัดการตรงนี้ให้โดยเร็วนะครับ แล้วก็ไปที่ สะสมนะครับของ ทั้งประเทศเราจะเห็นนะครับการกระจายตัวไม่แตกต่างจากเมื่อวานนะครับขอไปเร็วเลยครับแล้วก็รายใหม่ต้องขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศที่ตอนนี้รายใหม่ลดลงเหลือ14จังหวัดนะครับ14จังหวัดนะครับผมขอถอยไปกลับไปนิดหนึ่งมีคนบอกว่าขอให้ชมคนที่จังหวัดที่ไม่มีรายงานพบผู้ป่วยเลยนะครับ15จังหวัดที่มีรายชื่ออยู่ข้างล่างนี้ กำแพงเพชรชัยนาทตราดน่านบึงกาฬพระนครศรีอยุธยาพังงาพิจิตรระนองลำปางสกลนครสตูลสิงห์บุรีสมุทรสงครามและอ่างทองขอพวกเราได้ส่งใจช่วยฮะให้15จังหวัดนี้ไม่พบผู้ป่วยอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ครับแล้วก็ไปที่จังหวัดที่มีการอัตราการผู้ป่วยสูงที่สุดทางกรมควบคุมโรคได้จำแนกออกมาถึงแม้ตัวเลขไม่เยอะนะครับ88รายสะสมแต่ปรากฏว่าจำนวนประชากรของเขาไม่มากครับเมื่อคิดอัตราต่อแสนประชากรออกมาแล้วสูงที่สุดในประเทศคือ 21.67% ประทานโทษต่อแสนประชากร นะครับตรงนี้นี่เองครับที่จะต้องเน้นย้ำนะครับภูเก็ตกรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่จะต้องดูแลกันอย่างดี ไปดูที่ภูเก็ตครับถ้าทำเป็นแผนภูมิมาจะเห็นว่า ภายใน1เดือนมานี้ จากพื้นที่สีขาวๆก็กลับกลายเป็นพื้นที่ที่มีคนป่วยเต็มไปทั้งจังหวัดนะครับจะเห็นว่าสีทั้ง เขียวเหลืองแดงนะครับไปทั่วทั้งจังหวัดซึ่งทำให้ เกิดอัตราของการเจ็บป่วยมากที่สุดในประเทศณตอนนี้เมื่อเปรียบเทียบกับประชากร ลงไปดูในรายละเอียดของภูเก็ตเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้กันอันนี้ต้องขอประทานโทษไม่ได้เพื่อที่จะบอกว่า ภูเก็ตเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเราต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็แน่นอนครับตอนนี้พ่อเมืองภูเก็ตแล้วก็ประชาชนชาวภูเก็ตเราส่งใจกำลังใจช่วยอยู่ทุกท่านได้เห็นชุดข้อมูลนี้ท่านจะได้ช่วยตัวเองได้ด้วยในการที่จะจัดการนะครับจะเห็นแผนภูมินะครับว่าเรื่องของอำเภอนะครับ3อำเภอที่มีอยู่นี้ก็มีจำนวนมากที่สุดอยู่ที่กระทู้แล้วก็อำเภอเมืองภูเก็ตและถลางนะครับ แล้วก็คนที่มีการติดเชื้อ มากที่สุดในกลุ่มของสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันอื่นๆทั้งต่างประเทศก่อนหน้านี้ที่เราเคยรายงานอะไรต่างๆมากมายนะครับตรงนี้เป็นรายละเอียดย่อยๆลงมา มาดูในกลุ่มที่เราจะต้อง กังวลใจ ในการที่จะต้องเข้าไปใกล้ชิดเขาคือใคร นะครับเราแยกจำแนกผู้ป่วยยืนยันตามปัจจัยเสี่ยงจำแนกในรายสัปดาห์ดูแนวโน้ม ท่านเห็นในกรอบสีแดงอยู่แล้วนะครับ นำสายตาของท่านไปตรงนั้นคือ กลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยงมากที่สุดคือสัมผัสใกล้ชิดกันกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้ แนวโน้มในสัปดาห์ที่ 12 13 14 ท่านเห็นกราฟสีน้ำเงินนะครับ มันพุ่งทะยานขึ้นมาจาก 60 จากหลักหน่วย 7 63 และ 212 แล้วก็พุ่งไป 200 กว่าๆตลอดเลยนะครับ อันนี้ท่านต้องช่วยกัน ขณะเดียวกันสถานบันเทิงในกรอบสีแดงด้านล่างลงมาจากซ้ายมือ คนไทยมาจากต่างประเทศอาชีพเสี่ยง ยังต้องกังวลอยู่เพราะว่าไม่ได้ลดลงเลยนะครับ 60 กว่าๆทั้งนั้นนะครับ ยังมีความเสี่ยงอยู่ ไปดูชุดข้อมูลวิเคราะห์บ้างครับตอนสุดท้ายนี้นะครับ ปรากฏว่าประเทศของไทยเรานะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับทางอาเซียน เราอยู่ในกลางๆนะครับ ออกไปทางข้างบนแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราช่วยกันจะได้ลดน้อยลง มีการติดเชื้อรายใหม่ ในแผนภูมิถัดไปอันนี้นะครับ จะเห็นว่าในแผนภูมินี้เราก็ต้อง ผลักดันให้รายใหม่นี้ลดลงให้ได้ ตอนนี้แนวโน้มลดลงดี แต่ยังไม่ดีที่สุดเพราะว่ายังเป็นเลข 3 หลักอยู่ 100 กว่าๆขึ้นไปไม่ทำให้กราฟลดลงได้แน่นอนนะครับ ต้องขอแรงทุกท่านช่วยกันด้วย ไปเปรียบเทียบกับกลุ่มอาเซียนนะครับ ในอีกแผนภูมิหนึ่งก็พบว่าไทยเราก็อยู่ในประมาณสักอันดับที่ 3 จาก 10 ประเทศนะครับ แล้วก็พอไปเปรียบเทียบกับทางโลกนะครับ ของไทยเราก็อยู่ออกมาทางด้านดีนะครับสหรัฐอเมริกาสเปนเยอรมันอิตาลีจะอยู่ข้างบนทั้งหมดเลยของการติดเชื้อเราจะอยู่กลางๆออกมาทางด้านล่าง ซึ่งก็ต้องช่วยกัน แล้วรวมถึงการมาดูว่า นับผู้ป่วยตั้งแต่วันที่มีการติดเชื้อ 100 รายขึ้นไปเนี่ย จะเห็นว่าในประเทศทางฝั่งของ ยุโรปจะชันมาก นั่นหมายความว่าวันหนึ่งเกิดขึ้นมากกว่าเรามากกว่าร้อยเป็นพันหรือเป็นหมื่นอย่างที่ผมได้รายงานไปทุกวัน แต่ของไทยเราอยู่ที่หลักร้อยแต่นั่นแหละครับหลักร้อยพอพูดไป10 วันเป็นพันแล้ว เราไม่พอใจนะครับ เมื่อวานนี้ท่านนายกก็บอกว่าไม่พอใจนะครับ <laughs> ยังตัวเลขที่ต้องระมัดระวังต้องเฝ้าดูกันอยู่นะครับ ที่จะต้องให้ต่ำไปกว่านี้ให้ได้ แล้วก็อัตราการเสียชีวิตอันนี้ดีครับ จะเห็นว่า ประเทศไทยเรานะครับทำได้ที่อัตราการเสียชีวิต 0.96 ต่อ จำนวนของผู้เสียชีวิตต่อผู้ที่ติดเชื้อที่รายงานเราอยู่ที่ 0.96 นะครับ ก็ลงมาที่ล่างๆนะครับ อันนี้เป็นสไลด์สุดท้ายที่จะฝากไว้นะครับ ซึ่ง ประเด็นตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ทางพวกเราจะได้มีการนำเสนอทุกๆวันนะครับ